สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thotsanon นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ครับทุกคน เราจะไปเล่นในแมปที่ชื่อว่า Livetopia บ้านใหม่ พอดีว่าเพื่อนเราบอกว่าแมปนี้สนุกมาก มีอะไรทำเยอะแยะเลย จริงหรือเปล่าไม่รู้ทุกคน ลองเข้าไปดูหน่อย แต่คนเล่นเยอะนะ แบบนี้ เราเข้ามาทำไมทำไมรูปร่างเราเป็นแบบนี้ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรากลับมาเป็น Thotsanon คนเดิมแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้เราเข้ามา มันเป็นตัวอะไรไม่รู้ ไปเร็ว เราขึ้นยัน แล้วเราก็จะไปอุ้ยมันมีหลายที่เลยอะเราไปสำรวจอวกาศดีกว่า ไปเลย ไปแล้วตอนนี้ อุ้ยโอ้โหเราวาร์ปมาครับ มันคือเครื่องบินวาร์ปทุกคน เจ๋งจริง เฮ้ย โอ้โห นี่ไง ทาซ่า ไม่ใช่นาซานะ แต่มันคือองค์การทาซ่าครับ <laughs> ชื่อทาซ่า แหม ไม่ค่อยจะล้อเลียนเท่าไหร่ เอ้า ตรงนี้มันคือฐานปล่อยจรวดใช่ไหมเนี่ย แต่เหมือนจะไม่มีจรวด อ๋อ นี่ไง เหมือนเขาบอกว่าจรวดจะกลับมาอีกในอีกสามสิบห้าวินาทีทุกคน อันนี้คืออะไร เก้าอี้ทดลอง อุ๊ย ทุกคน สวยแล้ว ตอนนี้คือเราหมุน Thotsanon นายต้องทดสอบ ถ้านายอยู่ในอวกาศจะต้องมึนหัวแบบนี้ อะไรเนี่ย ลงก่อน โอ้โห ตอนนี้มึนหัวมาก เหมือนได้ยินเสียงประกาศว่าจรวดเข้ามาแล้ว ทุกคน นี่ไงจรวดมาแล้วเร็วๆหน่อยก่อนที่เราจะไม่ได้ไปอวกาศกันนี่โอ้โหอันนี้น่าจะเป็น SpaceX อะทรงมันเหมือน SpaceX เลยทุกคน ทางเข้าอยู่ทางนี้ใช่ไหม มาเร็วเพื่อนวิ่งหน่อย นี่ไงเรามาแล้วแล้วตอนนี้เรากำลังหาที่นั่ง อุ้ยนี่ไง เรานั่งริมหน้าต่างครับ โอเค อู้นี่ไงตอนนี้เราอยู่บนกระสวยบนนี้ นี่ไงเราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ นับถอยหลังแล้วทุกคน four three two เอาแล้วครับ เอ้ยขึ้นแล้วทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางสู่ท้องฟ้า โอ้โหดูดิเรากำลังบินขึ้นมา นี่ไงจรวดเดี๋ยวเขาจะปล่อย ใช่ไหม อุ้ยเราพอเราดูมุมมองนี้แล้วเราไม่สามารถหมุนอะไรได้เลยอ่ะ เฮ้ยแล้วเสียงมันหายไปอ่ะเราไม่ได้ยินเสียงจะลงจรวดไอพงไอพ่นเลยเหรอ คือเสียงเงียบมาก ตอนนี้เราเรากำลังจะหลุดชั้นบรรยากาศแล้วดูดิ อุ้ย เราออกมา เราออกมาโอ้นี่ไงปล่อยกระสวยออกมาแล้ว ตอนนี้เราบินอยู่นู่นไงโลกเราอยู่ด้านนู้นทุกคน ต้องซูมออกดูข้างนอกครับ นี่ไงตรงนู้นคือจานดาวเทียมนี่ไงเรากำลังพุ่งเข้าไปหาสถานีอวกาศ และตอนนี้เรานั่งอยู่ในท่านี้กับเพื่อนเราสามคนครับว่างที่หนึ่งทุกคนเรานั่งแบบเอียงๆอ่ะไม่ได้ใส่ชุดด้วยนะ นี่เขาเปิดแล้ว ด้านหัวเปิดเพื่อเตรียมเชื่อมต่อโหแล้วนานมากกว่าจะเชื่อมต่ออ่ะ ภาพสมจริงจัง อุ้ยตรงนู้นมียานเอเลี่ยนอยู่หรือเปล่านะดูดิ แกมาทำอะไรบนอวกาศนี้ไอ้ Thotsanon นั่นไงเอเลี่ยนมันมันมายืนรอเลยอุ้ยตอนนี้เราประกบแล้วแล้วเราสามารถลงได้แล้วใช่ไหมโอเคโอ้โหตอนนี้เราอยู่แบบไร้น้ำหนักครับทุกคนเราลอย แล้วเรากำลังจะเข้าไปที่สถานีอวกาศโดยที่ ประตูอยู่ไหน อ๋อนี่ไงโหมันมีรูอยู่ตรงนี้เรามองไม่เห็น ตอนนี้เราอยู่ในสถานีอวกาศสภาพไร้แรงโน้มถ่วงครับเฮ้ยนี่อะไร เดี๋ยวอันนี้คือที่ฉี่เฮ้ยเดี๋ยวที่อ่ะเพื่อเรานั่งฉี่อ่ะทุกคนคือถ้าจะฉี่ก็ต้องมีที่จับครับเพราะมันไร้แรงโน้มถ่วง <laughs> อยากเจ๋งอ่ะ ข้างในนี้เราเข้ามาได้ทุกคนเข้ามาแล้วก็จะ นี่ไงทุกคนเราได้ชุดนักบินอวกาศแล้วมันมีสองแบบเหรอ มีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขอะไร อ๋อ นี่ไงตอนนี้เราเปลี่ยนชุดแล้วครับ ต้องใส่หมวกด้วย เฮ้ยทำไมเราใส่หมวกไม่ได้โอเคเราใส่หมวกแล้วทุกคนทุกคนตรงนี้มันมีทางให้เราไปอ่ะ ฝั่งนี้คือไปดาวอังคาร ส่วนฝั่งนี้ไปไหนเนี่ยฝั่งนี้กลับไปที่นีโทเปีย เราไปดาวอังคารดีกว่าเดี๋ยวเราก็ขึ้นมาแล้ว อุ้ยเดี๋ยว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 ตรงนี้มีให้นอนหลับด้วย อุ้ยนี่เหรอเรานอนหลับแล้วทำไมเรานอนหลับท่านี้ อะไรเนี่ย มันจะหลับจริงเหรออันนี้คือเรากำลังฝันร้ายครับเรานอนหลับแบบฝันร้าย อะไรเนี่ยทำไมนอนหลับไม่สนิทแบบนี้ดูดิมันก็โยกโยกอย่างเงี้ยโอเค เราไปดาวอังคารดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีอวกาศดาวอังคารซึ่ง แรงโน้มถ่วงกลับมาอีกครั้งครับ เขตที่อยู่อาศัยของดาวอังคารขอดูหน่อย มีใครอยู่ไหม โอ้ยข้างนอกเป็นสีส้มหมดเลยทุกคน ไปดูหน่อยสิข้างนอกออกไปได้หรือเปล่า ศูนย์ศูนย์หนึ่งคืออะไรเหรอรหัส โอ้ย Thotsanon <laughs> Thotsanon มาซื้อบ้านอยู่บนดาวอังคารโคตรเจ๋งเลยบนโลกไม่อยากอยู่ครับโลกมันร้อนทุกคนมาอยู่ดาวอังคารซะเลยเดี๋ยวพาสำรวจนี่คือบ้านเราที่อยู่ในดาวอังคาร ดูดิ อย่างเจ๋งไมโครเวฟ อุ๊ยอันนี้ทำกับข้าวได้เหรอ นี่ไง มีของกินเพียบเลยดาวอังคารมีไอติมด้วยนะ อะไรเนี่ย กำลังทำอาหาร คือเราทำไอติมบนดาวอังคารได้มาแล้ว <laughs> ทุกคนดาวอังคารมีไอติมด้วยอ่ะกินเลย ตรงนี้สามารถ สับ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  คือเราทำกับข้าวบนดาวอังคารครับ แล้วเราใส่ชุดอะไรอยู่เนี่ย โอเคเราถอดชุดได้ไหมเนี่ยโอเคเราถอดชุดแล้วทุกคนอุ้ยนี่ไงห้องนอนบนดาวอังคารเออมันต้องนอนแบบนี้สิ ห่มผ้าด้วยนี่โอ้โหยังเจ๋ง ชั้นสองก็เหมือนกันโอเค แล้วออกมาตรงนี้บ้านเราจะมีอะไรอีกเนี่ย มีลู่วิ่ง ใช่ไหม ใช่นี่ไงทุกคน <laughs> ออกกำลังกายบนดาวอังคาร นี่ เมื่อกี้มันห้องนอนเล็กตรงนี้ครับห้องนอนใหญ่ทุกคน ดูเตียงดิ ใหญ่มากแล้วดูที่วางกระดาษทิชชู่เรา โหยเหมือนเพชรเลย แล้วก็มีทีวีให้เราดูด้วย แล้วตอนนี้เรานอนแล้วซึ่งทีวีน่าจะเป็นทีวีของโลกครับ ห่มผ้า ฝันดีห้องนี้มีอะไรอีกนี่คือห้องน้ำที่อยู่บนดาวอังคาร ล้างมือซะหน่อย นี่ไง มีแปรงสีฟันด้วยดูแปรงสีฟันไฟฟ้าด้วยนะขอใช้หน่อยสิใช้ไม่ได้เหรอ ใช้ไม่ได้ทุกคน ถือได้ครับแต่ใช้ไม่ได้ ตรงนี้คืออาบน้ำ นี่ดูฝักบัวอย่างสูง โอเคปิดไปมีน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยนะ แล้วก็ยังมีอ่างด้วย แช่น้ำอุ่นอาบน้ำแร่แช่น้ำนม ปรับเป็นน้ำเย็นเฮ้ยไม่ใช่ปรับน้ำมันคือปรับไฟ อุ้ยดูอย่างเจ๋งอะทำไฟสีแดงสีฟ้าหรือจะเอาสีขาวก็ได้ครับ สร้างบรรยากาศทุกคน ครบแล้ว บ้านเรา ในอนาคตถ้าเกิดว่าเราไปอยู่บนดาวอังคารจริงๆอ่ะ อาจจะอยู่กันแบบนี้ก็ได้นะ ตอนนี้คือดาวอังคารยังอาศัยอยู่ไม่ได้ครับแต่อนาคตไม่แน่ครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนรถ <laughs> รถคันนี้ซึ่งอยู่บนดาวอังคารครับ เพื่อนไปกับเราไหม เราจะไปขับรถสำรวจดาวอังคาร ดูทุกคนโอ้ยยังเจ๋งนะขับรถเที่ยวดาวอังคารน่ะเฮ้ยแมปนี้เจ๋งจริงเห็นไหม นี่เสียงแต่ <laughs> เปิดไฟด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยเราเลือกสีรถได้ด้วยเหรอ โอ้ยถ้าดาวอังคารแบบนี้เราจะต้องอำพราง เราใช้สีแดงนี่ไง โอ้อยากเจ๋งเฮ้ยเพื่อนเราไปแล้วโอเคลุยโหข้างหน้ามองอะไรไม่เห็นเลยนะครับทุกคนตอนนี้ เราอยู่บนรถแล้ว โหมองอะไรไม่เห็นเลยขับไปตกดาวอังคารทำไงวะเนี่ย เอ้ยจะตกไหมดาวอังคารอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ เหมือนชนกำแพงเลย อุ้ย โอ้มันสุดแค่นี้ครับทุกคน ดาวอังคารมีแค่นี้โอ้โหแต่แสงมันจ้ามากเลย มองไม่เห็นเลยพระอาทิตย์มันขึ้นมาทางนู้นอ่ะ โอ้นี่ไงยานอวกาศ โอเคครับทุกคน ดาวอังคารมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โลกของเรากันครับ เราจะต้องไปที่สถานีอวกาศ ไปครับ ตอนนี้เรากลับ เรากลับสถานีอวกาศก่อน โอเค และตอนนี้เรา เราลอยเคว้งคว้างไร้น้ำหนักสภาพแบบว่า ถ้าเราอยากกลับโลกเรา เราดิ่งกลับเลยเลยได้ไหม แต่ดูท่าแล้วอาจจะไม่ได้ครับทุกคน กว่าเราจะไปถึงก็น่าจะใช้เวลานู่นอ่ะ ร้อยกว่าปีแสง ไม่ใช่ปีธรรมดา ปีแสง โอเค เราต้องขึ้นยาน ยาน ยาน ขึ้น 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 โอเค เราจะกลับไปที่โลกมนุษย์ โอเคครับทุกคน ซึ่งแมปนี้กว้างมากอะ เล่นนี้คือได้ทั้งวันจริงนะ มันมีหลายอย่างเลย มีทั้งสวนน้ำ มีทั้งสถานีอวกาศ ไม่พอ ยังจะมีทางทะเล มีเกาะ มีเครื่องบิน หู ทุกอย่างคือสมจริงมากครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Thotsanon ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ